คนรวยๆเขาตั้งคำถามเอาไว้ว่า มาอีกแล้วเพลงนี้ ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้จะกินอะไรดี แต่คนจน คนจนอย่างเรานี่สิ คำถามที่มีวันนี้จะเอาอะไรกินเนาะ <laughs> ขี้เดียดยังจากของคือเก่า ขวดโคกใส่กันอีกแล้วครับพี่น้องขวดโคกใส่กันอีกแล้วโอ้ยเนาะ โอ้ย ถึงขวดถึงน้ำลายแตกกระพองกัน อืม เอาเอาไว้ทะล่างแน่ที่ขวดข้างไรถอ กราบสวัสดีงามครับพี่น้องพ่อกับผมอีกแล้วนะครับกับป๋าเชาถั่งเช่านอกเขตเทศบาล โอ้ย คืออยากเห็นพี่น้องเห็นแบบน้ำอึจืดเนาะ น้ำแบบอึจืดอึจืด เอาขึ้นมาตั้งพี่ท่านนี่ผักชุ่มนี่ เดี๋ยวสิยำสู้เบิ้งดอก <laughs> บ่ต้องไปโซ่หนาห้านปานนั่นหรอก เออพี่น้องมีห้อยบักเอิก มีบักเอิกด้วยนะครับ หาลางคนก็สิบ่รู้จักบักเอิกมะเอิกคืออะไรมะเอิกคือ อ่า ผลไม้ชนิดหนึ่งบ่เป็นผลไม้เด้ มันเป็นก็ยังพวกบักเคี้ยๆนี่แหละแต่ว่าบักเอิกเออ จากทางอื่นเขาเอิ้นอีหยังเนาะแต่บ้านป๋าเขาเอิ้นบักเอิก <laughs> อุ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ จังใดก่อนล่ะบัดที่นี่เทิงจากที่แรกที่แรกว่าสิตำมัน อันตำทะเล บัดที่นี่ช่วงโควิดมันก็เลย มันสิไปกินอยู่ทะเลมันสิยาก ก็เลยเอา ตำบักหุ่งบ้านเฮาเนี่ยปกติธรรมดาล่ะก็สิตำทะเลจะสิยากอีกเดี๋ยวแล่นไปกินทะเล แห้งไปยากมายากอยู่ กับข้าวปุ้นครับพี่น้องกับข้าวปุ้นนี่ ติ๋วหนึ่งติ๋วหนึ่งซะก่อน คันคันเบิดจังเอาเอาไหม <laughs> เหียแตกเหียแตน อ่ะก่อนกินข้าว ก่อนกินข้าว ถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกแนะนำสำหรับใครที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะครับแนะนำวันละหนึ่งแคปซูลครับ ยอดฮิตของประเทศไทย ระดับน้ำตาลในเลือดสูง <laughs> เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เนาะ เป็นตาแซ่บเด้ผมว่าก็ได้ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิแซ่บ บ่ยากจักเม็ดพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิตำบักหุ่งแซ่บ เทคนิคง่ายๆครับ ใช้น้ำปลาร้า <laughs> ว่าสิบ่ขายของ <laughs> ใช้น้ำปลาร้าตราคนไทยบ้านครับพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายๆ เค็มครับ ให้ใส่พอดำพอดีนะครับ เด้อ คันใส่หลายมันสิเค็ม <laughs> บ่สุภาพ บ่สุภาพมากๆเลย คันการสิเอาแขนเสื้อเซ็ตนะ เอา ทิชชู่ซะ ไป มันจั่งบ่น่าเกลียดกระดอกกระเดี้ย แขนเสื้อเอาไว้เซ็ตตรงหน้า โอ้ยเนาะพี่น้อง โอ้ย คำแรกแหกมัน โอ้ย มันตักยาก สิบ่ดีดใส่ตาซะบ่ อืม อืม กับผักใส่ก็แซ่บแล้วพี่น้องเด้อ ผักใส่สดๆ ม้วนใส่กันกับผักกาด ใบเลื่อย ผักใบเลื่อย อ่ะซะก่อน โอ้ย ติ๋วแหลกผ่านไปสุดยอดอีหลี บำรุงสายตา ผักบุ้ง อันนี้เอาไว้กินกับข้าวนะพี่น้องเนาะ ปลาดุกทอด ทอดปลาดุก นอนถ่าไปสักก่อน พอ ได้การเลย บักพริก ใส่บักพริกตามอายุครับ ตอนนี้ป๋าเชาก็อายุยี่สิบห้าแล้ว ก็เลยใส่ยี่สิบห้าหน่วย มันก็เลยเผ็ด ใส่ตามอายุเนาะอายุยี่สิบห้าเนาะ โอ้ติวที่สองพี่น้อง แซ่บพิลึกพิลั่นนี่ดิ อุ้ย เหงื่อไหม ฟงออก <laughs> หน้าผากแกนๆอืม ข้าวปุ้นบ่มีปากเป็นอย่างมันคือดูดน้ำได้พี่น้อง น้ำปลาแดกหลายๆบางหันนี่ น้ำตำบักหุ่งหลายๆบางหันนี่เสียเบิดเลย โอ้ถือกระปุ้นดูด โอ้ย อืม ย่านมันดีดใส่ตาแทนนี่อยู่เนี่ย <laughs> มีหลายแบรนด์นะพี่น้อง มีหลายยี่ห้อ น้ำปลาร้า ที่ให้ป้านมารีวิวให้ไหม มาแนะนำให้พี่น้องรู้จัก กินมาหลายยี่ห้อ จะบ่เคยตกลงรับรีวิวจักอัน มีอันนี้แหละ นี่แหละมีมีแบรนด์ตัวนี้แหละ คนไทยบ้านพี่น้องคนไทยบ้านเนี่ย โอ้แน่นอนอีหลี แซ่บ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย คันใส่หลายแห้งอีหลีเนี่ยเข้ม <laughs> ให้ใส่พอดำพอดี <laughs> อืม โอ้ยสะใจเลย ปกติ ผมจะบ่เป็นคนมักข้าวปุ้นเด้ แต่เห็นเขาเจยกิน จึงลองเบิ่งกันหน้าดอก แซ่บ แซ่บหรืออีแซ่บอีหลี <laughs> โอ้ย เพื่อจะกินแล้ว ทิชชู่เบิดม่วนพอดี โอ้ย ตำบักหุ่งคันบ่เผ็ดบ่แซ่บอีหลีพี่น้อง พี่น้องเผ็ดๆเลย ย่านเสียบใส่กินข้าวกัน เอา ท่านเอิ้นไปเฮ้อบางหันท่านเอิ้นกันไป มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน ตำบักหุ่ง กับทอดปลาดุก <laughs> อุ้ย ปลาดุกทอดกรอบแบบนี้นี่ กินใส่กัน เผ็ดอีหลีเด้พี่น้องบ่เผ็ดเล่นๆเด้ ใส่บักพริกตามอายุเนี่ย ยี่สิบห้าหน่วย อืม เอาเว้ย ผู้ใดขี้คร้านออกไปซื้อก็ตำกินเองอยู่บ้านเด้อ บ่ได้ใส่ผ้าเช็ดโตผมจักหน่อย คนเหงื่อหลายพี่น้องป๋าเป็นคนเหงื่อหลายนะ คนแห้งดี เหงื่อมันก็เลยหลาย อืม โอ้ บางทีก็แซ่บด้วยนี่ บางใส่มันมีมีบีน้ำมันยังขมๆจังหน่อยพี่น้อง โอ้ กินได้โดนกินได้หลายดีมื้อนี้แซ่บ โอ้เผ็ด เผ็ดแบบแซ่บ อู้ โอ้ เอาพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจนะครับเพราะว่าจะเป็น ปลาร้านะครับปลาร้าอันนี้สามขวดร้อยนะครับขวดละสามสิบห้าสามขวดร้อยตาแบรนด์คนไทยบ้านแบรนด์คนไทยบ้าน ถ้าใครนะครับอยากจะสุขภาพดีนะครับตัวนี้จะช่วยเสริมทำให้มีภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ ใครที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะครับแนะนำจริงๆครับพี่น้องแต่ตอนนี้ขอเวลาครับขอจบไปซ้ำนี่เท่ากันครับขอ เสร็จเหงื่อซะก่อนมันแสบมันเผ็ดมันแสบเผ็ดแสบโอ้ยมันผสมกันเหงื่อแตกเหงื่อแตนครับพี่น้องใครสนใจสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับมาเล่นแต่นะครับคลิกลิงก์ข้างบนได้เลยจ้าป๋าเชารับประกันคุณภาพทุกอย่างแซ่บแซ่บสวัสดีครับ